ได้มาแล้วนะครับรถฮาร์เลย์ด้วยทุนแค่เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะดาวฮาร์เลย์สดๆในศูนย์เลยนะครับด้วยเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับมาดูกันนะฮะว่าผมจะซื้อรถฮาร์เลย์คันนี้ภายในเวลากี่นาทีนะครับตอนนี้นั่งอยู่หน้าศูนย์ฮาร์เลย์นะฮะผมจะเล่นให้ดูสดๆหน้าศูนย์เลยนะครับและนี่คือโปรแกรมสูตรฮะผมจะใช้โปรแกรมนี้ทำเงินซื้อรถฮาร์เลย์ให้ดูกันเลยนะครับ อย่างแรกครับจดสถิติสี่ไม้นะฮะโปรแกรมก็จะคำนวณผลนะครับ รอบแรกนะครับโปรแกรมให้มาที่ banker นะฮะผมลงไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทครับ นี่ฮะมาดูกันนะครับว่าผมจะซื้อรถฮาร์เลย์นะครับที่เป็นรถในฝันของหลายๆคนนะครับด้วยทุนแค่ หนึ่งพัน บาทได้ยังไงนะฮะ ถ้าได้ตามเป้าหมายนะครับผมจะไปดาวให้ดูกันสดๆในศูนย์เลยครับผม ตอนนี้นะฮะราคาดาวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆนะฮะไปดูกันเลยครับ หมายแรกครับสามแต้มฮะเรียกมา ห้าแต้มครับ banker สวยงามฮะชนะเรียบร้อยครับบวกมาแล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับไม้แรกของเราฮะจดไปต่อเลยครับ สูตรให้มาที่ Player นะฮะ ใครอยากทดลองใช้โปรแกรมนะครับสามารถพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแจกไปใช้ แจกให้ใช้ทุกคนเลยนะฮะรอบสองนะครับใส่ไปเลยครับที่ Player ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โปรแกรมสูตรของผมนะครับใช้งานง่ายสามารถเล่นที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถทำเงินได้จริงด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะฮะที่ Player ครับ มาดูกันนะครับแค่ทุน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะจะสามารถซื้อรถฮาร์เลย์ได้ยังไงนะฮะติดตามชมกันนะครับหนึ่งแต้มครับ Player banker มาครับ ขอสวยๆครับ โอ้ยฝรั่งนะฮะ ฝรั่งไปอีกตัวหนึ่งครับยัดฝรั่งไปฮะสวยงามครับหนึ่งแต้มกินครับ Player ชนะอีกแล้วนะครับรอบสองนะครับบวกมาแล้ว สามพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ นี่ครับจดไปต่อนะครับสองไม้แล้วนะครับ ฮาร์เลย์ก็เป็นรถในฝันนะครับของใครหลายๆคนนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับอยากได้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ รอบสามโปรแกรมให้มาที่ banker นะครับผมลงไปหมดเลยครับ สามพันเก้าร้อย บาท มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ ใครอยากทดลองใช้นะครับก็พิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าขอรับสูตรเดี๋ยวผมจะไปตอบด้วยตนเองนะครับ ตอนนี้มาลุ้นกันฮะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านแน่นอนครับ Player หกแต้มไปแล้วครับ banker หนึ่งแต้มครับ เรียกมาโอ้โหสวยงามครับแปดหลังครับชนะเรียบร้อยครับ เจ็ดพันหกร้อยห้า บาทนะฮะตอนนี้สามไม้แล้วนะครับยังไม่มีพลาดนะครับตอนนี้สามไม้ติดๆเลยนะฮะ กับโปรแกรมสูตรบอลแตกของผมนะครับ เล่นกันให้ดูสดๆเลยนะครับรอบที่สี่นะฮะใส่ไปที่ Player เลยครับ ลงไปหมดเลยนะฮะ เจ็ดพันหกร้อยห้า บาท โปรแกรมสูตรของผมนะครับเอาไว้เป็นตัวช่วยในการเล่นนะฮะและสามารถทำเงินได้จริงๆนะครับไม่เชื่อทุกท่านต้องดูนะฮะดูให้จบครับ มาดูกันเลยฮะว่าผมจะทำตามฝันวัยเด็กของผมได้จริงไหมนะฮะแปดแต้มมาดิป๊อกแปดไปครับ Player ครับสวยงามฮะโอ้โหเรียบร้อย กินเรียบกินเรียบกินเรียบชนะอีกแล้วนะครับบวกมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาทครับโอ้โหสี่ไม้สวยงามครับ นี่ฮะ ไม่แม่นจริงผมไม่กล้าเล่นนะฮะหน้าศูนย์กันเลยนะครับ นี่ครับเดิมพันไปต่อที่แบงเกอร์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาทครับใส่ไปหมดหน้าตักเลยฮะ มาลุ้นกันครับ ใครอยากได้โปรแกรมนะฮะสามารถพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะฮะผมย้ำเลยนะครับพิมพ์ก่อนก็ได้ใช้ไปได้โปรแกรมไปใช้ก่อนนะครับ Player แยกแก๊กครับแก๊ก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  แบงเกอร์สี่แต้มมาครับ เอาซีเอาซีสี่แต้มกินเรียบร้อยจ้าชนะอีกแล้วนะครับรอบที่ห้าของเรานะครับบวกมาแล้ว สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ เล่นให้ดูจะๆเลยครับห้าไม้ติดแล้วนะครับสูตรก็ยังไม่มีพลาดนะครับตอนนี้ นี่ครับให้มาที่ Player ก็ใส่ไปเลยครับหมดหน้าตักฮะ all in ไปเลยครับ นี่นะฮะถ้าผมได้ตามเป้าหมายเมื่อไหร่นะครับผมจะไปซื้อให้ทุกคนดูกันสดๆในศูนย์เลยนะครับ ความฝันในวัยเด็กนะฮะโตมาก็อยากจะมีฮาร์เลย์เป็นของตัวเองนะครับ ชอบนะฮะเสียงกระหึ่มนะฮะเสียงมีเสน่ห์นะครับรถที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันนะจ๊ะ เรียบร้อยห้าแต้มมาเรียกมาเรียกมาอ้าวฝรั่งสวยงามครับ Player ชนะอีกแล้วครับรอบที่หกฮะบวกมาแล้วนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด บาทครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้โหหกไม้ฮะ นี่ครับไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้ายน่าจะได้แสนแล้วนะครับ พอเงินดาวของเราแล้วนะฮะ โปรแกรมให้มาที่แบงเกอร์ครับ อ้าวขั้นต่ำนะฮะอ๋อสูงสุดได้ห้าหมื่นนะครับผมก็แทงห้าหมื่นไปเลยนะฮะเหลือเศษไม่เป็นไรครับถ้าได้ไม้นี้ผมก็จะมีเงินพอนะครับไปดาวฮาร์เลย์ได้แล้วนะฮะมาดูกันเลยครับ มาลุ้นนะครับขอไม้นี้ไม้สุดท้ายฮะ มาครับ สี่แต้มครับ Player แล้วไงโอ้โหสี่เท่าฮะ เรียกเรียกอ้าวสวยงามสวยงามสวยงามสี่แต้มครับเรียบร้อยครับโอ้โหชนะเรียบร้อยผมตามฝันทำตามฝันได้แล้วทุกคนครับ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสิบแปด บาทนะฮะกับโปรแกรมสูตรบอลแตกนะครับผมบอกแล้วว่าทำเงินได้จริงนะฮะทุนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเราไปถอนเงินซื้อรถกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในธนาคารนะฮะนี่ครับยังเหลือเศษ หกพันแปดร้อยสิบแปด บาทนะครับ ไปซื้อฮาร์เลย์กันเลยครับ